สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุภูสุกอนสมาริมายผมสบายดี
ทักทายกันสวัสดีสวัสดีเรามาทำอะไรกัน
อู้เซอร์ไพรส์
สวัสดีครับทุกคน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
Surprise everyone
อือหือ
อือหือมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาอะ
อ๋อนี่
เดินนะ
หลายคนที่ทุก
เดินนะ
คนถามมาในคลิปวิดีโอไลน์ตั้งแต่แม่บ้าน ตั้งแต่ พี่แอนน้องแอน ได้100,000 Subscribe ได้100,000 Subscribe ตั้งแต่อยู่เมืองไทยจ้ะตั้งแต่อยู่เมืองไทยตั้งแต่ December
อือหือ
ตั้งแต่เดือนธันวาคมได้100,000 Subscribe ในการเฮ็ด YouTube เนาะจ้ะมีคนติดตาม
December
100,000 คน ตอนที่หมู่เฮาไป ferie Vi var i ferie i Thailand
Vacation.
เออไป holiday อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะหลังที่ข่อยกลับมา จากเมืองไทย ขอเกริ่นแน่เนาะจ้ะหลังที่ข่อยกลับมาจากเมืองไทยข่อยก็ได้ contact กับYouTube เนาะจ้ะเรื่อง <laughs> โล่เงินนี่แหละเนาะจ้ะว่าเออเป็นจังใดเฮ็ดจังใดเฮาสิมีขั้นตอนในการ search จังใดสิได้เป็นโล่เงินนี่หยังประมาณนี้จ้ะก็ซึ่งตอนนั้นน่ะเพิ่นก็รับเรื่องไว้เลยจ้ะแต่ว่าสงสัยเพิ่นสิลืมจากคนแรกสงสัยเพิ่นสิลืมข่อยก็ทาจนมีคนถามมาหลายเลยจ้ะในคลิปวิดีโอว่าทำไมไม่เห็นพี่แอนเอาโล่เงินมาโชว์เลย ทำไมไม่อ่านเมื่อไหร่ที่ได้โล่เงินเอามาโซ่ในเด้ออีหยังประมาณนี้สิบอกว่ามื้อนี้เรามีเซอร์ไพรส์
อือหือ
เซอร์ไพร
เซอร์ไพรส์
ส์ เย
Whoa.
้บ่รู้คือกันว่าข้างในมีอีหยังแต่บอกว่าเซอร์ไพรส์อย่างเดียวเซอร์ไพรส์นี่หมายถึงว่ามาจาก YouTube เด้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าข้างในนี่เป็นอีหยังเด้จ้ะเดี๋ยวจะได้เออ
แล้วก็ต้องเปิดด้วย
เออ ใช่แล้วเราต้องเปิดด้วยนะทุกคนนะ ต้องเปิดด้วยนะ เอานี้ก่อนอะ เออเดี๋ยวให้เพิ่นเอาอันนี้
ต้องเปิดได้
เอออย่างสี่แหละ
นี่
เออ
นี่
เออ ได้ไหม
Good. Not hurt your finger.
โอ้ ต้องทำอย่างนี้
Akta kommer. Don't.
เอ้ยต้องทำอย่างนี้
โอ
โอ้้ พี่น้อง
Don't mean anything.
ไม่มีอะไรเลย มีสีดำอย่างเดียว
Sit down. Nothing on.
Don't know.
<laughs>
โอ้ มีหลายสั่นเธอ
Read it. Read it.
You have a paper.
What they say?
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ paper ทุกคน นี่จาก YouTube นะจ๊ะ จาก YouTube โอเค
What you say?
Kan du läsa?
Hur mycket?
Den första.
เฮ้ยค่ะ
You've just done something that very few YouTube creation accomplish. You have astonishing 100,000 people subscribe to your channel.
Att det här till Också.
Till var där.
อ่ะ
We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind that six-digit milestone. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, or entertained. You achieved this milestone with hard work,
Perseverance.
perseverance, and probably a healthy sense of humor too. What you've accomplished can't be taken away from you, and we'd like to recognize you and all your hard work with this Silver Creator Award, a small token of your esteem and respect.
เดี๋ยวให้อเล็กอ่านตรงนี้
Nu mamma, jag vill inte läsa.
อเล็กอ่านตรงนี้
Men we know that you don't do this for rewards. You do it, yeah, rewards.
Reward.
You do it because you have a drive to create and share. And because you're found an audience.
Yeah.
Ja, det står audience. Who cares? Believes us. Yeah, believe us when we say that we can't wait to see what you do next. A million subscribers may seem a long way off right now, but you're closer than you think. And we're rooting?
Rooting.
Rooting.
We're rooting for you. Congratulations.
Yeah. And from YouTube.
Mm-hmm.
From
Yeah.
YouTube.
From YouTube.
อืม
Mm-hmm.
จ้านี่คือทั้งหมดที่กระดาษเพิ่นก็เขียนเพิ่น ก็เขียนแบบ
Let's see, what is this?
เออเพิ่นก็เขียนแบบอันเฮามาจัง
Wait,
ใด
I read.
wait, wait, wait. Vänta, vänta, vänta.
ถึงนี่ได้จังใดประมาณนี้เนาะจ้ะผู้ใดเพิ่นเก่ง ภาษาอังกฤษเนาะจ้ะ
We have this one too.
เออ
พอจะอ่าน
เออ
And this say, congratulations on your subscriber milestone.
อือหือโอเคจ้าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
And what do we get?
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าข้างในนี่มีหยังเนาะจ้านั่นแหละโอเคโอ้คือมีสีนี่วะ <laughs> คือมีสีนี่เนาะโอเคค่อยๆนะลูก
แล้วก็เอาออก
เอาเลย เออเอาออก
ทำอย่างนี้
อืมโอ้
เอา อันนี้
What does the visa?
ออก แล้วก็เอา
ให้เบิ่งข้างหลังก่อนรุ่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 นข้างหลัง
พลาสติก โอ้
Jag kan lägga tillbaka.
เออ
Yes, 1, 2, 3.
เย้พี่น้องจ้านี่คือโล่เงิน เนาะจ้า
And show like this.
And what does it
I mean, show so you can read it too.
เออ
Like most, this too much light.
เออนี่คือโล่เงิน100,000 Subscribe เนาะจ้าไผที่อยู่ใน100,000 Subscribe ตั้งแต่1 คนถึง100,000คนขอบคุณหลายๆนี่เป็นลัง
Yeah.
ครับ
อืม
And what does it say?
อืม
Presented to Somboon and Sukjit for passing 100,000 subscribers YouTube.
เออแมนแมนแมน
And the YouTube logo in a mirror.
เออ
<laughs>
โล่เงิน100,000 Subscribe ของขวัญสำหรับทุกคนนะจ๊ะบ่แม่นของขวัญสำหรับครอบครัว แต่เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่คอยสิเก็บไว้ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะนั่นล่ะก็เป็นความยินดีที่ทุกคนได้เข้ามาร่วมเป็น ผู้ติดตามเป็นแฟนคลับเป็นหมู่เป็นพี่เป็นน้องเป็น ลุงป้าน้าอาตายายอีหยังมีทุกวัยกะอยู่ในนี่เนาะจ้ะเป็นของขวัญรวมน้ำกันซึ่งเฮาเฮ็ดงานรวมกันจังซี่นะจ้ะกะถ้าสมมุติว่าบ่มี100,000 Subscribe บ่มีคน Subscribe ช่องก็อยู่บ่ได้เนาะจ้ะกันใดก็นี่เป็นของรางวัลที่ ทางช่องทางครอบครัว เป็น Jeg snakker om den er gave til alle.
Ja, ja.
อันนี้คือของขวัญรางวัลสำหรับทุกคนบ่แม่นแต่ว่า100,000 Subscribe ก็คือ ตอนนี้ช่องมาถึง129,000กว่าๆ Subscribe เป็นของทุกคนหมดทุกคนเนาะจ้ะนั่นแหละที่ร่วมอยู่กับเฮาร่วมยินดีเวลาเฮาเฮ็ดคลิปร่วมเบิงร่วมคอมเมนต์คุยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ในช่องนะจ๊ะในช่องคลิปวิดีโอของข่อยนะจ๊ะของครอบครัวก็เป็นกำลังใจให้สองหนุ่มเป็นกำลังใจให้สามีเป็นกำลังใจให้ข่อยอหย่างประมาณนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตที่เฮ็ดคลิปออกมาโดยที่เฮาบ่เสแสร้งแล้วก็โดยที่เฮา ในเขาเอิ้นว่าพอเพียงบ่สร้างภาพบ่โลกสวยเป็นแบบคลิปแบบจริงๆเป็นแบบคลิปแบบถึงสิตัดต่อกับเป็นคลิปแบบจริงๆจังซี่นะจ๊ะพี่น้องก็คือเอาแบบธรรมชาติแบบลงโทษเลยจ้ะคลิปวิดีโอนี่เป็นธรรมชาติลงโทษเลยจ้ะมันเป็นความภูมิใจที่เฮามาถึงจุดนี้นำกัน มันเป็นความภูมิใจที่เฮาอยู่นำกันเนาะจ้ะจังใดก็ ในคลิปวิดีโอพยายามบ่แม่นพยายามเป็น บ่แม่นพยายามเป็นคนที่บ่เว้าคำหยาบคายเป็นคนที่บ่เว้ากูมึงเป็นคนที่บ่เว้าแบบ กับคนเบิงให้มีความรู้สึกบ่ดีจังซี่นะจ๊ะเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็ พออันบางเทื่อมันมีผลลัพธ์ที่ทางลบจังซี่นะคนเข้ามาได้ในหยังในจังซี่ก็เฮาเป็นคนที่บ่อันนี้สร้างภาพอยู่แล้วเฮาก็ต้องมีอารมณ์เป็นเรื่องปกติและสั่นก็ขอความกรุณาร่วมมือกันไผที่คอมเมนต์มาขอให้ใส่คำที่เป็นคำพื้นๆจ้ะบ่ต้องสุภาพบ่ต้องอันนี้แต่ก็บ่หยาบคายบ่ด่าทอบ่เสียดสีบ่อีหยังจังซี่ก็ดีใจแล้วจ้ะเพราะว่าคลิปวิดีโอของเฮามีเด็กนำซึ่งบ่บรรลุนิติภาวะการคอมเมนต์แบบรุนแรง อันทางช่องอาจโดนปิดคอมเมนต์จังซี่นะจ๊ะกะสิบอกไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความภูมิใจให้ทุกคนแล้วกันเนาะจ้ะโอเค What you want to say?
ขอบคุณครับ
Thank you everyone.
Speak English.
Thank you everyone for watching and enjoying our videos. And thank you for subscribing to our channel.
เออ
Thank you so much.
And thank you for looking at and thank you for looking Ding Dong Falang speak Thai sometime.
Only that? Alex? เออ นั่นเนาะ
Yeah, speak Thai very good, yeah.
<laughs> Oh.
Very happy.
Are you happy?
Yeah, very happy.
Everyone happy
Yeah.
เนาะ Everyone waiting for โล่เงิน100,000 Subscribe เนาะพี่น้องจ้า <laughs> นั่นล่ะกะ ขอบคุณจ้ามื้อนี้กะฝันดีสุผู้สุคนเด้อพ้อกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณสำหรับกำลังใจสวัสดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบ
ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
าย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ